แต่ว่าส่วนมากมันก็เข้าแม่นบ่พ่อ
เขา
งวดที่ผ่านมาก็ศูนย์สามบ่
ไอ้ สามศูนย์หก
สาม
ใส่กัน
สามตัว
สามตัวยังว่าเรายังว่าได้โต๊ด
ให้โต๊ดเท่าไหร่โต๊ด
เข้าสามตัวบ่พ่อ
เอาปากกากับนั่นออกมาล่ะ
เพราะงี้เราเคยออกเขา
เคย
น้ำเขาอยู่ได้ล่ะโอ้ถึกน้ำถึกอยู่ได้ล่ะ
เออ เอองวดนั้นก็ถือ
งวดนี้เราก็ถือ
หาเราไม่เห็น
งวด
สวัสดีระบบ
สวัสดีครับพ่อใหญ่ครับพ่อใหญ่ชื่ออย่างครับ
บุญเล่
พ่อใหญ่บุญเล่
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 เขาเคยลงคลิปเราอยู่จะโดนหรอ
สูตรเราเนี่ยสูตรแม่มเถอะเด้
สูตร
ได้มาจากกองสลากที่สูตรนี่
เราเอาสูตรมาแต่กองสลาก
งวดที่แล้วถือบ่พ่อ ถือ
เป็นตัวไหนจ้าพ่อ
ทุกงวดเราว่าจะเขาไม่ได้มา
มันบ่ได้กลับแล้วเทียมมันก็ถือพระถือ
ลงเทียบ
จับใส่กันนั่น
โอ้
ก็ได้หลายตัวได้เลย
มันมันมันจะเป็นแบบกล้วยบ่พ่อ
เอาเอาตัวนี้เอาเอารางวัลที่หนึ่งตั้ง
รางวัลที่หนึ่งตั้ง
บอกสูตรเท่านั้นแหละ
โอ้เอาเอาเอาโอ้เอาหางรางวัลที่หนึ่งตั้งไว้แล้วก็สามหก
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
โอ้ไรลงพุ่น
เออหลังเทียกับมันหลังเทียกับออกมาอะไร
อ๋ออีพ่อเฮ็ดสูตรแบบนี้แล้วบัดนี้มืองวดวังหันเท่าใดพ่องวดวังหันลองตั้งให้เบิ่งแหน่พ่อ
เออมันหลอกอย่าง
งวดวังหันมันออกหยัง
เจ็ดเอียงเจ็ดเก้าเอียงหมดก่อน
เอาเอา
เจ็ดเจ็ดเก้าเออ งวดก่อนเราบ่ได้เขาจับคนเขาจับถือเขาได้โตด
บ่โอ้เขาจับถือเขาได้ต้นบัดนี้พ่อ
มันสลับกันลายนี่นะลาย
วันนี้ให้ให้ให้จับ คือสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนี่เป็นเลขตั้งเป็นเลข
เออมีแต่ครูซื้ออย่างสี่นะบนล่าง
อันนี้สมมติว่าพ่อจับคู่ที่สีให้ไปหยิบจับลอตเตอรี่สิจับจับแบบใดครับพ่อ
นั่นแหละก็ สมมติเรามือวันมันมันวันเสาร์เนาะ
ค่ะ
เสาร์มีสองมีสามมีสี่มีสามตัวนี่ เอาจับลังเทียก็จับเอานี่เอาเอาสี่เป็นหลักนะเอาสามเป็นหลักสามสี่แปด หกเจ็ดแปดเอาหกเจ็ดห้าอย่างนี้นะจับ เขาถือตัวรานแต่ว่าพอไปจับหรอกพอถือ สองตัว
โต๊ดสามตัวเลยบ่พ่อ
ตัวสามตัวเขา
อันนี้
ตัวเต็มขนาด พ่อบุญเล่
คันจับนี่สามารถจับเป็น สามเจ็ดแปดอย่างสี่ก็ได้ไหมพ่อ
เออ แล้วก็สลับกันแล้วตะกี้เห็น
เอาให้ให้ให้พ่อจับให้ดีก็ครับ
ว้ายมองมองหูหรอกจับเอารถ
บ่เอาพ่อพ่อมักตัวใด
มันมีตัวไหนนะครับ เออนี่ซ้ำนี่บอกสามหก สี่
เอาเพิ่นโต๊ะคอยมากนะคอยซื้อตัวนี้กับตัวนี้
แปดสาม
แปดสาม
สามแปด
แปดเออแปดสามแปดแล้วซื้อสามแปด
อ๋อ
ตัวเดียวนี่บ่พ่อ
ก็จะเขียน
มัน
ตัวนี้แล้วเขียนสามแปดเลยเนาะ
บอกมันมันมันแต่จับจับใส่กันแล้วในคนความฝันน่ะนะ
เขียนตัวมาสามแปดวงกลม
ความฝันตอนนั้นแหละ
เป็นสูตร
สาม
อืม
ฝันเห็นปลาเขาก็ตีไปตัว
สี่
เออ
ติดตัวเลย
เอาวันนี้พ่อฝันว่าอย่างไรก่อน
ห้า
วัน
ฝันเห็นปลา
ฝันเห็นปลา
อืม
หก
ปลากระสิบอม ปลา
แปด
ปลาเป็นแปด
เจ็ดแปดห้า
เจ็ดแปดห้า
เฮ้ย
จับ
ไง
อืมจับ
เนาะพ่อ
จับจับไปเจ็ด
จับเป็นเจ็ด
ปลาก็แปดมือก็ห้า
อันนี้เป็น
โอ
นี่ละ
้ เจ็ดแปดห้า
เจ็ดแปดห้า
อยู่ในสูตรบทตัวนั้น
เออได้สูตร
แม่นก็ก็อยู่ในเลขกันนี่แล้วล่ะ
อืม
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเขียนอยู่อย่าเฝ้าเด้อใจเย็น
เอ้ยอย่าเฝ้าต่อ
ที่พ่อเราฝันเห็น
ๆเพราะ
กำนัน
ปลา
งั้นพ่อเราว่าสามแปดมันบ่
ใจเย็น
เอาเอาสามตัวแล้ว
สามแปด
บ่
ก่อน
เอาสามตัวก้อนเม็ดนี่ก็
เอา
เจ็ดแปดห้า
ฝันเห็นป้าบ่พ่อ
เออ
เจ็ด
เจ็ด
ฝันเห็นป้านะคะ
แปด ห้า
แปด ห้า
กับสามแปด
แล้วก็สามแปดเนาะที่พ่อเราว่ามา
จ้า จ้า
สามแปด
แต่ว่าขัน เอฟ ซี บ่มักน้ำพ่อก็จับเอาได้ได้นั่นมาแน่นอนแล้วว่า
จับเอาในนี่เลข เลขหกตัวนี่จับสลับค่อยไปค่อยมาก็ได้เนาะ
จ้า ค่ะ
เดี๋ยวเขาจะเฮ็ดเอา
ให้พ่อแล้ว
เนาะพ่อ
ให้พ่อถือถือให้แน่บัน
ให้พ่อแล้วถือให้แน่พ่อเอาถือถือยกให้จักบาทแน่พ่อเอาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง
เอาได้
เออนี่นะเอา
เอา
ถอยไปนิดนึงครับพ่อใหญ่
พ่อบุญเล่
เอาใส่หน้าเอิกเลยพ่อเดี๋ยวกล้องเพิ่นสิแท่งไปหาดอกเออ
เออค่ะนั่งพิงพอดีเลยจ้า
โอ้งาม
พ่อบุญเล่
พ่อบุญเล่นะคะ
เอาอธิบายให้พี่น้องฟังเนี่ยนะครับอยู่ในวงกลมสี่เหลี่ยมน่ะคืออย่าง
เน้นนะคะ
ต้นรัก
ก็เอารางวัล
ค่ะ
เป็น
ที่หนึ่งตักตอนนั้นเนี่ย
เป็นสูตรคำนวณเนาะพ่อเนาะ
ค่ะ
โอ้ยสูตรเห็ดมาจาก
จักปีแล้วครับเกิดมาจักปีแล้ว
จักปีแล้วพ่อ
เข้ากรุงเทพสิบหก
โอ้ตั้งแต่อายุสิบหกสูตรนี่
ตั้งแต่อายุสิบหกปี
จะเป็นหนุ่ม
ตอนนี้อายุเท่าไหรแล้วพ่อ
จะเป็นหนุ่ม
หกสิบหกหกสิบเจ็ด
ป้าจักปี
หกสิบเจ็ดโอ้หลายปีแล้ว
ห้า ห้าสิบปี
ห้าสิบสิบห้าสิบ
อืม
เอาคนก็ก็ถือก็เอามาเข้ากับมาถามก็ให้สูตรเข้าไปบ่กี่ที่ดอกแล้วเขาจะเฮ็ด
อ
ค่ะ
เออื
ม
ผู้ใดถามก็ให้
ให้บ่บ่บ่คือบ่ว่าจะเอาหยังนะเขาดอก
บ่ได้ห่วงเนาะ
บ่
ครับ
แบ่งปันเนาะค่ะเนาะ
อะไรมาแล้วพุ่น
แบ่งปันสูตรค่ะพี่น้อง
สำหรับงวดนี้ก็พ่อเฮ็ดออกมาได้มีเลขสามเลขหกเลขสี่เลขเจ็ดเลขห้าเลขแปดเนาะ
เออ
อันนี้พ่อบอกว่าให้จับเอาจับป่วยเอา
จับ
แต่ที่พ่อจับให้นี่มีเจ็ดแปดห้ากับสามแปดเนาะ
โอ้ยข่อยตีความฝันได้ซื้อดอกจับเจ็ดแปด
เจ็ดแปดห้า
โอ้เลขเลข
หา
ฝัน
ตีง่ายๆ
แต่ว่ามันก็
มันก็อยู่ใน
ตีใส่ความ
มาอยู่
สูตร
ฝันพร้อมเรามันมันเข้ากันกับสูตรพอดี
ในนี่
เออ พอได้คิวคิวหรอนะก็บ่แน่นอนก็บ่ฮู้
ครับ
ก็เป็นแนวทางเนาะพ่อ
ครับเป็นแนวทาง
แนวทางเท่านั้นนะคะ
ดึงมา
สามตัว
ที่ผ่าน
เลยผม
โต๊ด
มา
เอาพ่อพอแล้วก็
สามศูนย์หก
ครับผมมาให้กล่องกล่องทางนี้เพิ่นเบิ่งนะ
ว่าผ่านเขาโต๊ดแม่นบ่ครับสามศูนย์หกอ่า
เขาจับใส่นั่นนะเขาจับแนวข่อยบ่ฮู้จักสิจับมาเขาดอก
ถือโต๊ดตรงๆถือโต๊ดตรงๆเลย
พระเจ้าจับเอานะ ถือตัวตรงๆหมายความว่าอย่างไรล่ะ
จับหมุนไปหมุนมามันก็ตรง
เอาก็ถือสามตัวแล้ว
ครับ
สามตัว
สามตัวตรงตรง
อืม
โต๊ดตรงตรงสามตัวตรงตรง
เขาถือ เขาถือพันหาแล้วอ่ะ
โอ
โอ้
้
โอ้เขาถืออันเรียกสิบห้าบาทได้พันหาไอ้ได้นั่น
โอ้ซื้อหน่อยคนเนาะคนเนาะ
ได้พันหา โอ้คนเฒ่าเนาะเขาตีหน้าตีหลังอ่ะนะ
อืม
อ่า
สูตรนี้ได้มาห้าสิบปีแล้ว
โอ้ยห้าสิบกว่าปีแล้วห้าสิบปีประมาณ
ผู้ใดขอก็ให้
ถ้าสิบหก
ตั้งแต่อายุสิบหก
กับสิบหกเท่า
เดี๋ยวนี้หกสิบเจ็ด
ยี่ หกยี่สิบยี่สิบมาบวช
ก็ห้าสิบ สี่สิบกว่าห้าสิบ
มาบวชนี่ก็หลวงพ่อ
มาบวชที่วัดนี่ครับ
มาบวชเลย ยี่สิบสอง ยี่สิบสองยี่สิบห้าเอาเมีย
พ่อขอเลขวิ่งตัวหนึ่งพ่อเลขวิ่งวิ่งตัวหนึ่ง
แต่งงาน
มีมีบ่ตัววิ่งครับ
มักหยังเลขวิ่ง
วิ่งจักตัวหนึ่ง
วิ่งตัวหนึ่ง
โอ้ยข้อยก็มักแปดมักนี่เดียวมักแปดมักสาม
แปดนี่บ่พ่อ
เอามามาผม
นี่เดียว
มักแปดมักสามอือเลข
จะเขียนให้
มัก
วิ่ง
แปดสาม
แปดกับสาม
เออ
แต่ว่าเราจับคู่มาแบบนี้นี่สามแปด
อืม
เอาวิ่งแปดกับสามเนาะ
วิ่งแปดกับสาม
ค่ะ อันนี้คือมักส่วนตัวของพ่อ
แปด
มันก็อยู่ในสูตรนั่นแหละเนาะพ่อเนาะ
ความฝันมันก็ฝันหมดแน่นอนเนาะก็พอแต่พอไหวฟังคือเราถามก็บอก
มันบ่ได้ขยายไปใส่ดีเลขมันอยู่ในอันนี้ในตัวนี้
อืม
แม่นค่ะ
ซ้ำนี่ล่ะ
นี่อยู่ในกลุ่มนี่คือเก่านี่
ในกลุ่มนี่เราคือเก่าล่ะ
วิ่งแปดกับสาม
โอ้ เข้ามาแล้ว หกสิบงวด
ก็ตั้งแต่อายุสิบหกเนาะ
บ่แบบ
ก็อายุสิบ
บ่แม่นหก
มันก็จะของ
หกแหม่
สิบงวด
เล่นบ่เล่นบ่เล่นข่อยมันเล่น
แม่นว่าเออมันมันโล
เข้ามาแล้วห้าสิบปี
ห้าสิบปีเนาะเข้ามาแล้วห้าสิบปีพี่น้องซ้ำอายุแหม่
เราเฮ็ดสูตรมาตั้งแต่สิบหก
ตั้ง อืมตั้งแต่สิบหกปีป้าดเฮ็ดจังใดหมู่
พากัน
สูตรนี้ได้มาจากกรุงเทพพ่อ
เจ้าหก อืม
เนาะพ่อ
ไปอยู่กรุงเทพไปอยู่ อยู่กับตะแก อยู่ตะแกก็ สิบหกถึงยี่สิบมาบวช
อืม
กลับไปไปอยู่อีกห้าปีไปอยู่ซอยข้าวสารห้าปี
ก็เฮ็ดแต่สูตรนี้มาตลอด
เอาต่อสูตรนี่แหละมีถืออยู่ เขียนไว้ฝันหน่อยเขียนถึงกับสูตรเอาหน้าต่างไปเอาเก้าอี้ไปยืนเขียนอย่างคนไปลืมอย่างคนงานเดียวกันไปลืมแล้วไฟเฮ็ดบริเจนนะ
ค่ะ
เต็มแพ้เลยว่ะ
โอ
ฝันเห็นหลวง้พ่อนี่แหละ ยกมือใส่หาเก้าหา เขียนไว้หาเก้าหาร้อย
เอาเก้าอี้
หาเก้าหา
คูณร้อย
ขึ้นไปเขียนไว้เลย
เออเอาเก้าอี้ขึ้นไปเขียนไว้อย่างคนไปลืม
เขียนใส่กระดาษ
มีงวดเดียวน่ะถือสามตัว
เขียนใส่กระดาษเตรียมเปี้ยเลย
เออเขียนใส่ขอบ
ตะเกียบ
ปูนบันเทาแจน่ะนะ
ค่ะค่ะบ่ถือน้ำกันหมดปานหยังบอกว่า
แต่ยังว่าลืมถือเอาคน
เขียนไว้
ลืมยังว่า
เขียนเขียนแล้วบ่ได้ซื้อ
เขียนไว้ซื่อๆว่าได้ซื้อ
ฟังว่าแต่ลืมไปอย่าง
พ่อที่มาของสูตรพ่อที่มาของสูตร
นะ
ที่มาของสูตรได้มาจังใด
โอ้
ดังเลยงานนี่
แตก เสียงระฆังลั่นแล้ว
คือว่าคน
ที่มาของสูตร
โอ้ที่มาน่ะคนคนคนพี่น้องบ้านเชียบนี่แหละเขาไปอยู่กรุงเทพเขาเขาอยู่วัดมหาปึกไอ้ไอ้โรยมาไอ้วัด
จ้ะ ค่ะ
รัตนสงคราม
ค่ะ
นั่นแหละทางสนามหลวงเราไปนอน พอได้ลูกชายเขาก็ไว้อยู่หันน้ำกันอยู่ บวชก็ได้อยู่เลยบวช
ค่ะ
นั่นเรียนในพระจิตแล้ว
เพิ่นเลยให้สูตรมาแม่นบ่พ่อ
เออก็ได้เอาสูตรมาคุยกันเรื่องเลขนี่แหละก็ได้เห็นสูตรให้มึงก็ได้จำมาทั้งคนเลยอ่ะ
อืม อ
ก็เลยจำเอาเลย
ก็ได้จำมาตะลักร้อยมาตอนนั้นแหละลักตัวเดียว
ืม อืม
แต่ว่าก็ส่วนมากมันก็เข้าเนาะพ่อ
หน่อยนักหน่อยนะเออ
แต่งวดที่ผ่านมามันก็
หลายตัวเนาะ
สาม
หัว
ไม่นัก
ตัว
เข้า
เลยนะที่จะลุด
เลขไม่หลายตัวดอกพี่น้อง
ส่วนมากก็จะเขาเรียกว่าหลายตัวผมเนาะ
อืม
อืม
สำหรับงวดนี้มีเจ็ดแปดห้าสาม
ครับนี่ก็เป็นแนวทางของคุณพ่อบุญเล่นะครับผมแนวทางประจำงวดวันที่ สิบหก มีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมงวดก่อนคุณพ่อได้สามตัวโตดนะครับ
งวดนั้นก็เขาเล่นน้ำหาพ่ออยู่แต่บ่ฮู้สิไปน้ำหาใส่นะ
ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางล่าสุดนะครับผม เสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
มาพอดีเรามาวัดมาพ่อเราพอดี
เราไป